อันนี้ก็มาดู ป้ายไฟวิ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็คือแบบใส่แบตเตอรี่เลย อันนี้ตกลง อ่าชอบลิซ่าเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ชอบลิซ่าใช่ไหม
พ่อบังคับ
หรือว่า เอ็น ซี ที
พ่อบังคับ
อ่า นี่มันเป็นแบบไม่ได้เสียบสายอะไรใช่ไหมตอนนี้ ไหนลองโชว์ดิว่าไม่ได้เสียบจริงๆ เดินไปเดินมาสิอ่ะเดินซ้ายเดินขวาหน่อย อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้มันจะ control ด้วยมือถือนะ ก็คือเราจะใช้มือถือในการเปลี่ยนตัวหนังสือ สมมุติว่าเราไปต้อนรับศิลปิน ที่สนามบินแล้วก็อยากจะเปลี่ยนข้อความ ตอนนี้เราชอบลิซ่าอยู่ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น เอ็น ซี ที มาอย่างเงี้ยแหละครับเอาเอาป้ายวางไว้ ป้ายวางไว้ เรามาดูกันว่าเราทำ control ผ่านมือถือทำยังไงนะครับ อ่า มาดู ป้ายวางไว้ก่อน อ่า วางวางป้ายไว้ก่อนดิ อย่าให้หล่นอย่าให้หล่นนะ อันนี้ใช้แบตเตอรี่เอานะครับตัวนี้ มาลองดูสิ อย่าให้หล่นนะ หาอะไรดักไว้หน่อยนะ อ่า แบ็คพิง ได้ยัง โอเค
ผมคิดว่าหล่นแน่เลย
ไม่หล่นแล้วเอามาเนี่ยถือแล้วครับเร็วถือเอามาดูนะ คราวนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะถือถือไม้ไว้ด้วย อ่าคราวนี้ก็มาดู อันนี้เราจะบังคับ อ่ามาดูนะครับ มาดูตรงนี้หันไปทางนู้น
อย่างนี้ผม
หันไปทางนู้นครับ มาดูโปรแกรมที่ เราจะใช้โปรแกรมนี้บังคับป้ายนู้นนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือยังไง ตอนนี้ถ่ายถ่ายที่จอนี้ให้เห็นข้างหลังหน่อยแล้วกัน อ่า เห็นข้างหลังหน่อยแล้วกันนะ ให้ดูให้รู้ว่าเราเราใช้ มือถือบังคับป้ายนู้น
อย่าขยับเยอะ
มันมันเห็นกับกับฝั่งไหม ไม่เห็นหรอกเนาะพอพอพอออกมาแล้วเนาะ
ไม่ไม่กลับไม่กลับ ถ่ายได้หกนาที
ถ่ายทั้งหมดนี้อีกหกนาทีเหรอ อ่าโอเค คราวนี้เราจะเปลี่ยนข้อความนี้ใช่ไหม อันนี้เราอะไรนะ ผมรักลิซ่า ตอนนี้เป็นอะไรบอก เราจะพูดอะไรดี เปลี่ยนข้อความหน่อย
เอ็น ซี ที Dream
เอ็น ซี ที ดี เหรอ เอาภาษาไทยหน่อยสิภาษาไทยหน่อย
สวัสดีครับ ผมเต้เซนไฟเออร์
<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแล้วกันนะ Welcome Welcome เอ็น ซี ที ดี อ่า Well Welcome Welcome สะกดถูกไหมอ่า Welcome
E ตัวหนึ่ง
อ่า N N C T D R E A M สู่เมืองไทย อ่า สู่ เมืองไทย สมมุตินะ สมมุติ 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 อ่า ตอนนี้นะ แล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็ใช้แอปตัวนี้นะครับ กดเซนโปรแกรมปึ้ง อ้าว ดูที่นู่นครับ Welcome ดูเห็นไหมครับ Welcome อ่า เห็นไหมครับ นี่ก็คือใช้ อันนี้ก็คือป้ายไฟที่สามารถ control ผ่านมือถือ อ่า ลองไปถือ เอ็น ซี ที ดิ ลองไปดูที่ เอ็น ซี ที เปลี่ยนใจเร็วจังล่ะ เมื่อกี้ยังลิซ่าอยู่เลย เอ็น ซี ที อ่า นี่ลองถือดู ยกหน่อยครับ อ่า อันนี้ก็เป็นป้ายไฟที่ Control ด้วยมือถือเนาะ เห็นไหมครับ ถือไปไหนมาไหนได้ ก็เหมาะสำหรับ นำไปทำเป็นป้ายไฟจราจร ป้ายไฟในโรงพยาบาล อบต.หรือว่าตามอพาร์ตเมนต์
หน่วยงานต่าง
นิติบุคคลทั่วไปครับ หน่วยงานนะครับ จะจะเสียบไฟก็ได้ หรือว่าจะ จะจะใช้แบตเตอรี่ก็ได้ จะเป็นแบบพกพาก็ได้นะแบบเนี้ย อ่าไหน
สว่างด้วย
ไหนลองเดินดิ ลองเดินดูหน่อยที่มันสว่างแค่ไหน ลองขอดูที่มันไกลแค่ไหน อ๋อ อันนี้มันเป็นนี่ขนาดหรี่แสงสุดแล้วนะครับ อันนี้หรี่แสงสุดเลย
ใช่สว่างมาก
อันนี้หรี่แสงสุดมองไม่ได้เลยครับ มันสว่างมาก อันนี้หรี่แสงสุดเลยนะครับ ก็ยังสว่างขนาดนี้ อ่า ขอจบการรีวิว ป้ายไฟ อะไรนะ ป้ายไฟวิ่ง
LED
LED control ผ่านมือถือนะครับ
สั่งผ่านมือ
สั่งผ่านมือถือนะครับ อันนี้จะเป็นไม่ต้องเสียไฟก็ได้ อ่า ใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณสำหรับแฟนๆ เกาหลีทุกคน สวัสดีครับ